กรมอุตุเตือนฝนหนักทั่วไทย กทมปริมณฑลไม่รอด เสี่ยงน้ำท่วมขัง พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยารายงานข่าวว่าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า หลายพื้นที่ของไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะภาคอีสาน ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ สาเหตุจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลาง ภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออก เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เวียดนามตอนล่าง ประกอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะ ส่วนทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยคลื่นสูงราว หนึ่ง เมตร แต่ถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงกว่า สอง เมตร ชาวเรือควรใช้ความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีพายุฝนค่ะ ด้านพยากรณ์อากาศแบบรายภาค ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และตกหนักในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และตกหนักบางแห่งในจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ นครราชสีมา และสุรินทร์ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และตกหนักบางแห่ง จังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และตกหนักบางแห่ง จังหวัดนครนายก สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และตกหนักบางแห่ง จังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นไปค่ะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไป คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN